รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อแก้ปัญหา
เอาจิ
สวัสดีค่ะ
ตามคำสั่งศาลปกครองกลาง
เอ่อเพื่อนๆและคุณหมอคลินิกบ้านหมอฟันทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราจะมา
และเป็นตำแหน่งเฉพาะตัว ซึ่งตำแหน่งดังกล่าวจะหมดไปหลังสิ้นเดือนกันยายนสองพันห้า
เอ่อ happy birthday
ร้อยห้าสิบเจ็ดนี้
happy birthday ย้อนหลังคุณหมอนะคะ
อีกสักครู่กลับมาติดตามสภาพการจราจรในกรุงเทพมหานครของการ
และณบัดนี้นะคะจะได้เวลาแล้วค่ะ
ภาคเรียนปกติวันแรกค่ะ
คุณหมอไปจอดรถอยู่นะคะเป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าสุดยอดมากๆอะค่ะ จริงๆนะคะ ดูหน้าเค้กก่อนไหมคะหน้าเค้ก เร็วสิคะไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ หมอยังไม่มาเลยนะคะ จอดรถช้ามากนะคะไอ้บ้า
ป้าแกพูดก่อนใช่ไหม
พูดก่อน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจการจราจรถนนพระรามสี่
ดูสิคะหน้าเค้ก สวยไหมคะ
หน้าโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและเร่งระบายการจราจร
เฮ้ยเข้ามาดิ
เนื่องจากอยู่ในช่วงเปิดภาคเรียนใหม่ พลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ตรวจการจราจรถนนพระรามสี่บริเวณหน้าโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและเร่งระบายการจราจรไม่ให้ติดขัดเนื่องจากเป็นช่วงของการเปิดภาคเรียนใหญ่อาจส่งผลให้การจราจรหนาแน่นกว่าปกติ
มายัง
พร้อมหาสาเหตุของปัญหาของการจราจรติดขัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ก้อยมาแล้วแล้วพี่ก้อย
เพื่อที่จะนำข้อมูลไปประกอบการแก้ไขด้านจราจรในอนาคต ขณะที่การจราจรช่วงวันนี้
นิดมายืนฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้ให้หมด
ห้าแยกท่าเรือคลองเตยหรือห้าแยกณระนองการจราจรยังคล่องตัวได้ดีแต่ในช่วงสายเริ่มติดขัดบ้างเล็กน้อย
มายืนฝั่งนี้
ด้านสสวทเริ่มให้บริการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์และ
มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
Happy birthday to you.
สื่อดิจิทัล
Happy birthday to you.
เห็นไหม
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ยาวไป
เออ อ่ะ
ขอให้หมอมีความสุขค่ะ
จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
เย้
เย้
ว่าแกจะพูดก่อนไง
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
นี่ไงกำลังถ่ายวีดีโออยู่
เออ
ห้าอะไรนะห้าเท่าไหร่นะห้าสิบแปดอีกไม่กี่
ห้าสิบเจ็ดสองวัน
ห้าสิบเจ็ด อีกไม่กี่ปีก็แซยิดแล้ว
ไอ้เธอ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อีนิดอ่ะ
มีมีปาปารัสซี่นะยะ
ตั้งกล้อง